As long as I'm with you. As long as I'm with you.
โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Re:Zero GAMER Thailand ใช่นะอุ้ยอยู่ในเกม Garry's Mod นะผมมาต่อ อี พี ที่ สี่สิบห้า นะผมก็หลังจากที่ไอ้ map ชื่อว่า Hell Island Chapter สอง ก็เล่นไปแล้วนะผม แต่ก็ แต่ก็ตอนนี้ผมอยู่ใน map ชื่อว่า Hell Island Chapter สาม นะผม แต่ข้อเสียคือเสกปืนไม่ได้นะผมนะครับผมผมลองแล้วนะฮะ เนี่ยเสกไม่ได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ที่ผมดูคลิปย้อนหลังที่เป็น Garry's Mod ไอ อี พี ยี่สิบเก้านะผมหลังจากที่ผมโพสไฟไปนะผมก็นั่นแหละครับ คนกดไลค์โคตรเยอะมากเลยครับผมประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนเลยนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าแสดงว่าคนชอบดูคลิปนี้แน่เลยนะครับ <laughs> อันนั้นคลิปตั้งแต่ไออดีตนะผมตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบที่ผ่านมานะฮะวันนี้เราอยู่กับ TheCatTH คนเดิมนะครับผมนะฮะส่วนวงแคตเตอร์ชื่อว่าคาโกะจังก็พี่คาโกะจังก็คือพี่เจ้านี่แหละครับ <laughs> เผื่อเผื่อใครไม่รู้ครับว่าพี่คาโกะนั้นเขาเป็นใครนะครับผม พี่คาโกะนั่นน่ะเขาชื่อพี่จ้านะผมเขาเกิดปีสองพัน สองพันนะผมนะฮะส่วนผมเกิดปีสองพันสามนี่แหละครับ <laughs> ห่างห่างพี่เขาจะไปสามปีนะฮะแล้วก็ช่อง YouTube ชื่อว่า Iron Hot นะผมก็วงแตกแคตเตอร์ไปแล้วนะผมก็หลังจากที่เป็นคลิปไอ้ Dead Grade นะผมนะฮะที่เป็น Garry's Mod ที่หลังจาก E อี พี ย้อนหลังนะผมนะฮะโอเคก็ไม่เป็นไรนะผมหวังว่าทุกคนก็จะคิดถึงวงแคตเตอร์คนเก่านะฮะไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวค่อยหาวงแคตเตอร์คนใหม่นะผมไม่เป็นไรครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับต้องเสียเวลานะผมนะฮะโอเคผมขอโทษที่เอาไปอธิบายนานไปหน่อยนะโอเคเข้าเกมมันก็จะมีบอกนะผมว่า Welcome to Hell is Island Chapter สามนะฮะอันนี้ก็คือสำหรับ อี พี ที่สามนะครับผมอันนี้อันนี้เป็นเนื้อหานะผมอ่าคุณบอลครับอ่านหน่อยครับผมเงียบกิ๊บ
จะเริ่มจะเริ่มจะต่อจาก chapter ที่แล้ว คุณกับเพื่อนเนี่ยอ๋อเรากับเพื่อนจะจะหาทางออกจากเกาะพยายามจะหาทางออกจากเกาะ
โอเค โอเคก็อย่างที่เขาบอกว่าเรามากับเพื่อนเราก็ต้องหาทางออกจากไอ้เกาะอะไรสักอย่างนั่นใช่ไหมบอล
ใช่
โอเคก็ตามที่เขาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนเนี่ยบอล โอเคก็ตามที่เขาบอกไปนะผมว่านั่นแหละครับ ที่เอาง่ายๆเลยนะผมว่าสมมติเราอยู่ในชีวิตจริงใช่ไหมฮะ เราก็ติดเกาะอยู่ในบนเกาะ แล้วก็เราต้องหาทางออกเพื่อที่จะหนีทางรอดกับเพื่อนให้ได้นะฮะ โอเค อันนี้ก็สรุปคร่าวๆง่ายๆนะครับผมนะฮะ โอเค นี่คืออะไร Don't be a scrap and chase out game some main อะไรอะ
อ๋อช่อง YouTube อันนี้ช่อง YouTube
ไม่ถึงอะไรหรอ
อ่ะมันเป็นช่อง YouTube คนสร้าง
เป็น YouTube คนสร้าง เนี่ยมันมีคำว่า don't เนี่ย คืออะไรอะนะผมนะฮะ โอเค มีแค่นี้แหละครับบอลตรงนั้นเลย ตรงไป ไปกันเลยฮะอู้อะไร Hell Island Chapter สาม andแบบ by Hanu อ๋อ นี่คือเป็นเครดิตของเขานะครับผม อู้บอลแบบโคตรน่ากลัว
ที่มาตก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเสกปืนไม่ได้บอล ต้องเล่นอย่างนี้แหละ
เห็นไหมล่ะโอเค
เอา เอาแล้วผมเสกปืนไม่ได้นะฮะ โอเค ทีนี้ก็ผมจะตามวงเคเตอร์เข้าไปนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร
Find out where the how people are หาคนในเมือง
เอาคนในเมืองเหรอ
ใช่ออฟฟิศไม่ค่ะหาคนในเมืองอุ๊ย
อู้อู้อะไร อะไร อะไรอะ
เห็นเลยไม่รู้
เห็นแวบๆเหรอหลอนไม่อยากอยู่คนเดียว อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคิดว่านะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะฮะ ไม่มีอะไรมากฮะไปะลงกันเลยอู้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 ปิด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 ประตูดูดูดูโอเค ตรงนี้ต่อฮะ เอ่อ ตรงไหนต่อวะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้แค่ในเมือง อันนี้หลังจาก chapter ที่สองนะครับผมนะฮะ ที่ที่เราเล่นไปฮะเฮ้ย เสียงอะไร
อะไร
เสียงระฆังใคร ใครสั่นอะไร
อะไร
อะไรอะ Miter Tarot School อะไรอะ อ๋อ ของ ของอะไรสักอย่างแหละ เคยเห็นตั้งแต่ไอ้ chapter สองละ ที่หลังจากที่เป็น El Hell Island Chapter หนึ่งกับสองนี่มันเป็น map error ฮะ chapter chapter สามนี่ไม่เลยครับผม ไม่ error เลยนะฮะ อันนี้คือมุดได้เนาะ นี่คือปุ่มสวิตช์ลงเก็บอะไรสักอย่าง
มีอะไรไหม
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ไปกันต่อ ไหนต่อวะ ตรงนี้ปะ ประตูล็อก ตอนนี้เราก็ต้องการตามหาคนในเมืองนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดไฟฉายได้นะฮะอะไรอ่ะ yes baby crash is เอ้ยหยิบอะไรอ่ะบอลอุ้ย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 เฮ้ยอะไรอะไร
ไม่รู้คืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ Bring me my baby อย่าทำอะไรกับลูกสาวเอ้ยลูกฉันอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
Bring my baby Bring me my baby เอาลูกคืนมา
อ้าว
เอาลูกเอาลูกฉันคืนมา
เกี่ยว แล้วเกี่ยวอะไรครับเนี่ยเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย ใช่ไหมบอล
ใช่ไหม
เกี่ยวอะไรตัวเรา เราไม่ได้เอาไป เกราะ เอากรอบมามาเดาของให้ตรงนี้เนี่ยนะ ปิดประตูนะฮะ
แต่นี่ขึ้นได้
อย่าจำสแกนอย่าจำสแกนนะขอร้อง
นี่ไงกุญแจ
อ๋อตรงนี้เหรอ ยู ที
อ๋อกุญแจในกุญแจในโบสถ์กุญแจในโบสถ์
อ๋อ ไอประตูเมื่อกี้แน่เลยบอล
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้มันเป็นกุญแจของโบสถ์
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่
อู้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 
โอ้
What the hell is that เกิดอะไรขึ้นนะบอล
my god อันนี้ในโบสถ์
อันนี้โบโบสใช่ไหม
ใช่ อะไรอ่ะ
ทำไมมันทำไมมันแบบนี้มันน่ากลัวจัง
จำจำ ฮะ
อะไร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 
อะไร
อันนี้อันนี้คือผมเริ่มหลอนละตรงเนี้ย เดี๋ยว โอ้ทำไมมันมีศพเพียบอะ นั่งอยู่ข้างหน้าด้วย อันนี้อะไรไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยรอด้วยรอด้วย อ้าว
เข้าประตูมาเข้าประตูมา
โอเคโอเค นึกว่าเข้าไม่ได้ซะแล้วอันนี้คือเป็นโลงศพนะครับผมนะฮะ ก็อันนี้คือรายชื่อผู้ตายนะครับผมนะฮะ เปิดประตูได้ฮะ อันนี้คือโลงศพนะครับผมนะฮะเผื่อใครไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยน้ำอะไรน้ำอะไร อันนี้คือรหัส ประเด็นคือเราต้องไปหารหัสใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะ
โอ้ย
มันก็มันก็มีปุ่ม
เคยได้
ใน
โอเคมันไม่ไปอ๋อโอเค หาหาศพที่ชื่อแห่งอ่ะ
อ๋อหารหัสไอ้จากศพนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ศพศพที่เขียนชื่อแห่งอ่ะ
อ๋อ หรือไม่ก็ตรงนี้อ่ะ
นี่หรอ
มีหลายที่นะเนี่ย
น่ากว่านี่
ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ไม่เคยเล่นนะแบบเนี้ย
อันนี้
เฮ้ยใครหัวเราะอะไร นี่อะไรไม่รู้ศพ รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เอาลืมไปมันมีอะไรอีก ผู้เชี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร บอล บอลอยู่ไหน
ทีนี้
เฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
<laughs> เจอจับสแกน
โดนจับสแกร์เหรอ
อืม
โดนโดนโดนอะไรโดนโดนเหตุผลอะไร
นี่ไงตรงเนี้ย
เอาเหรอเอาเมื่อกี้อยู่นี่แต่ศพหายไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เอา ก็ว่าอยู่ พี่หัวใจจะวายพอดี
ไหนนะ ตกชื่ออะไรอีก อ๋ออ๋อตรงนี้มีอีกเหรอ
มีมี อย่าจำสแกร์นะ ปิดไฟนี่มองไม่เห็นหรอก เปิดเถอะ
รหัสเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าสี่
รหัสของอะไรเหรอ
อันเนี้ยตัวเนี่ย
รหัสรหัสอะไรนะ
เจ็ด เก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าสี่
สี่ นี่ไงกุญแจ
หนึ่งกุญแจ ทีมครี
ของอันนี้
เต็มเต็มเลยครับผมชัดเจนฮะ
นี่
โดนใช่ไหมพี่ก็เจอนะ
โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย
โดนใช่ไหมพี่ก็โดนนะ
อืม
โอ้อันนี้ปิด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 เถอะอันนี้ไม่มีอะไร
ไม่กล้าเข้าไป ไม่กล้าไม่กล้าเข้าไป
อย่านะอย่าจับสแกนนะขอร้องเมื่อกี้ก็โดนเลยนะหนึ่ง step เฮ้ยสอง
อุ้ย
step เออลืมไปลืมไป
มีคน
เอออันนี้อันนี้อย่าเพิ่งยุ่งดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวโดน jump scare อีก
Reception
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเอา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  เอาเอาบอลใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้มันเป็นเออเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครปิดอะไร อะไรอ่ะ The first I hitting อะไร
อ่านไม่ทัน
ไอเทมอะไรเมื่อกี้
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
อ๋อ พี่ก็ไม่ได้เก็บอะไรเลย เฮ้ย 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 ประตูอัตโนมัติเหรอเนี่ย
โอ้
นั่นคืออะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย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 มาไงเนี่ย มาไงเนี่ย มาไงเนี่ย
อะไรวะไม่น่ามีอะไรอ้าว
เมื่อกี้ตอนตอนทางเข้าไอ้ทางหลุมศพนั้นใช่ไหม อยู่ๆก็ jump scare มาเลย
อืม
โดนไปสองรอบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ก็รอบที่สามแล้วนะ บอลบอลโดนไหมพี่โดนเนี่ย
โดน
พี่ก็โดน พี่ก็โดน เมื่อกี้ตัวอะไรอะบอล เมื่อกี้พี่มองไม่เห็น
ไม่รู้ไม่รู้
พี่ก็มองไม่เห็นอะมันเหมือนตัวไอ้เงาดำๆนั้นอะ chapter สามนี่แบบว่ามันสำหรับ Hell Island นะผมนะฮะ
โอ้
โคตรน่ากลัวอยู่ฮะ แต่ไม่มีปืนอาวุธป้องกันด้วยนะฮะ ขอบอกไว้ก่อน
ไม่มียา
นี่ยา เก็บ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 
ไม่น่ามีอะไร
อย่านะ เมื่อกี้โดนไปรอบที่สามแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ยอันนี้อีกแล้ว
อะไรอะกะโหลกแดง อ๋อ สะสมนั่นนี่เองนะฮะ ผมเห็นละ นี่หลุมอะไรอ่ะ เฮ้ย มีท่อด้วย
อย่านะอย่านะโอเคไม่มีฮะอ่ะอ่ะ
โอ้
ไปโดนคนเดียว
โดนไหม เมื่อกี้โดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
พี่โดนน่ะ โดนเต็มเต็มเลย อุ้ยบอลบอลบอลเดี๋ยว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 มาพี่ก่อน เมื่อกี้พี่โดนคนเดียวใช่ไหม
อือหือ
อยู่ๆก็มามา jump scare เลยอ่ะ โอ้ น่าจะเป็นหัวคนสร้างแน่เลยเมื่อกี้ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอตั้งหลักแป๊บนึง
โอเคโอเค
อะไร อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็มา jump scare เลย โอ้ โอเค ต่อเลย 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 เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร อะไร
กดผิดกดผิดอ่ะเข้ามาเข้ามา
อ้าว อ้าว อันนี้เราอยู่นอกเมืองใช่ไหม
เราเราอยู่รถไฟราง
เอาเหรอ
เนี่ยมันมีรถไฟนะ
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไอโดน jump scare เต็มๆเลย
หากุญแจมาเปิดประตูใส่
พี่โดน jump scare ไปสี่รอบแล้วแต่บอลสาม
อุ้ย ประตูนี้เปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดเองเหรอ
ถ้ามันเปิดเองไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร อะไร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 เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ นี่รอบที่ห้าแล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลบอลเดี๋ยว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 เพิ่งเข้าไปยิงเข้าไป ขอขอหายใจแป๊บนึง เดี๋ยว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 นะอืมเดี๋ยวนะเหมือนแมปที่คุ้นเคยว่ะ อ๋อไม่มีอะไรช่างแม่งเถอะไปต่อ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิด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 ประตูปิดประตูโอเคโอเค เฮ้ยนี่มันแมปอะไรวะเนี่ย มีซากศพด้วย
ฟอร์มห้องน้ำ ไม่ดีกว่าไม่เข้าดีกว่า
นี่แหละที่พี่ไม่อยากเล่นเกมคนเดียวไอ้หลอนๆเนี่ย
<laughs>
น่ากลัว ต้องมีเพื่อนด้วย
อันนี้
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยแก้วแตกแก้วแตก ถอยถอยถอยด่วนถอยด่วน
<laughs> ห้องไหนเดี๋ยวสิ
บอลโดนไปสี่รอบแล้วแต่พี่ห้าละ
โอ้ มัน
ที่ไอ้ jump scare เมื่อกี้น่า น่าจะเป็นคนสร้างไอ้เนี่ยคิดว่านะ นี่อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ โอ้ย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  นี่ก็รอบที่เจ็ดแล้วนะ รอบเจ็ดแล้วนะ
<laughs>
โดนใช่ไหมเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
อีตัวเดิมเลย <laughs>
ไอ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 ทางเข้านั่นโบสถ์นั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ไอตัวนั้นแหละ
เออก็ว่าอยู่ แม่งมาแบบแห่เลยนี่พี่ก็โดนนะโดนแบบมาเป็นรูปเลย
ต้องมีแน่ๆเลย อะไรสมุด
ได้สมุด
Darkness up
ไปกลับไปโดกลับไปที่โบสถ์นั่นใช่ไหม
ยัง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 เราต้องหากุญแจ
อ๋อต้องหากุญแจเหรอโอ้โหบอล
อืม
ทางยาวขนาดนี้ เคลียร์ห้อง เคลียร์อะไรให้เรียบร้อยอย่ามา jump scare ต่อหน้านะ
อย่านะอย่านะ
อย่านะขอร้อง
ไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีท่อ
มีท่อ
มีท่อ
ไปลองดู
ขึ้นขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
กลมนะ
โอเค เออ เอออย่านะอย่ารอบที่แปดนะขอร้อง
กลมดีกว่า
พี่ก็ก้ม พี่เป็นทหาร พี่เป็นทหารก็ต้องอดทนให้ได้
กุญแจกุญแจไม่น่ามี
ไม่มีนะ อู้ ไอ้ทำเมื่อกี้แน่เลย อู้โอ้โห
โอ้โห
What the hell is that?
ทำไมทางมันกว้างจัง
นั่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลบอลบอลเดี๋ยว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 ใจเย็นๆค่อยๆไปค่อยๆไป ยาวขนาดนี้
ทำไมอุ๊ยห้องน้ำอีกแล้วอ่ะเช็คก็ได้
ห้องน้ำเหรอ อย่านะ ไอประตูนี้ ฮึ
โอ้ย
อู้
เฮ้ย
อุ้ย อู้
โอ้ย
อู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
อะไรอะอะไรอะเอ่อ
เมื่อกี้แดงๆอ่ะพี่เห็นอยู่
คืออะไร ไม่น่าไม่น่ามี
บอลเข้าหลังเดี๋ยวชวนเพื่อนร่วมทีมมาด้วยนะเพื่อนเพื่อนบอลอ่ะ
อ่ะได้ได้
เพราะว่ามาสองคนไม่ไหวหรอก <laughs> ร้อนขนาดนี้
นั่นได้เปล่ากุญแจเอแต่ว่าทางมันดูแปลก
นั่นสินะแต่เสกปืนไม่ได้ด้วย
ๆอ้าวไม่ใช่กุญแจมันเป็นแฉลง
เอาใช่ไหมเหรอ เอาพี่ไม่ได้ใช่
ใช่
เอาพี่เอาพี่ไม่ได้อาวุธน่ะทำไง <laughs> บอลถือชาแรงไป <laughs> นำไปเลย
มันมัน มันมีที่หนึ่งให้ใช้ใช้แฉลงอยู่อันไหนตรงไหนนะลืม
มีเหรอ
อ๋อนี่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 
ตีเลยตีเลยตีเลย อู้หูอู้ What the hell is that?
นี่กุญแจ
นี่ไง
ไปไปรถไฟ เดี๋ยวนะมึงอย่าหลอกกูนะมึงก็ตีนะ
เฮ้ยบอลบอลบอลรอด้วยรอด้วยรอด้วย โอเคโอเค อ๋อนี่คือทางออก โอเค โอ้
โอเค
อู้
นี่
อู้เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเอาจบแล้วทำไมจบเร็ว
The end to be continued chapter สี่ แค่นี้เหรอ
แค่เนี้ย
นี่คือหลังจากผมโดนจัมสแกนเจ็ดรอบแล้วเนี่ยแต่บอลหกเอ้ย เออใช่ใช่บอลโดนหกรอบแต่พี่อะเจ็ด
เอ๊ะ
นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ แป๊บนึงนะเกิดอะไรขึ้นโอเค
ครับคอมพิว
นี่คืออะไรอะ อะไรสี่ศูนย์สิบ skill bat fall ฟาวไปหนึ่งหนึ่ง อะไรอะ บ๊อบอันล็อกไม่ ไม่ได้ผลหาอะไรเลย โอ้โถ chapter สี่ใช่ไหมที่เขาบอกอ่ะ
ใช่ chapter สี่
โอเค อย่างแรก สำรวจนี้ ไม่ได้ ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้สักอย่างเลย โอเคก็จบเพียงแค่นี้นะผมสำหรับ Hell Island Chapter สามนะผม ส่วน Hell Island Chapter สี่ ก็มันไม่ไม่แน่ใจนะผมว่ามันมีหรือเปล่านะ ที่ผมหาแล้วมันเหมือนจะไม่เจอนะผม โอเค โอเค ขอบคุณที่วงการ caster นะผม TheCatTH นะผมก็ขอบคุณที่เข้ามาช่วยร่วมร่วมทีมนะผมนะช่วยกันล่าท้าผีเนี่ยแหละครับ ส่วนผมก็เป็นทหารนี่แหละครับ <laughs> โมเดลทหารเนี่ยผมเนี่ย ผมใส่อยู่อยู่เนี่ยครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะผม <laughs> หวังว่าทุกคนก็ได้รับผลประโยชน์จากอะไรนะผม ไว้สำหรับคราวหน้า ไว้สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบาย
ใครที่ใครที่โดนผีหลอกไปก็อย่าลืมไปกินยาพาราบำรุงสมองด้วยนะครับผม
กินยาพาราเลยนะ
I know there's nothing we can do as long as I'm with you.